แต่ละคนมีพลังคลื่นบุญไม่เหมือนกันต้องมีธรรมะอยู่ในใจบางคนไม่รู้จักคำว่าธรรมะธรรมะก็คือ
อะไรครับ
การที่เพื่อนเราชวนไปปฏิบัติอะไรร่วมกันเขาก็จะถามเราว่าธรรมะ ธรรมะเราก็ต้องตอบเข้าไปว่า ธรรม
ธรรม
เดี๋ยวอาจารย์ขอเช็คคลื่นพลังบุญหน่อยนะ
อาจารย์ไม่ออก
ไม่โล่ง
ขอโทษด้วย ไม่ได้นอนทั้งคืนเลย
เห็นเดินสายสัมภาษณ์อยู่ตอนนี้
เดินสายดูคลิปเนี่ยไอ้สัตว์
เอาไปฝึกที่บ้านเลยครับ
เช็ดบ้านอื่นต่อเลยไหม
คือไม่ได้เช็คกระจกอาจารย์
เช็ค
ถ้าเขายิ้มถือว่าโอเค ถ้าแบบนี้คือไม่ชอบ
อยู่ที่สีหน้าเขา
พี่มูบอกว่าด้วย
มีพลังอะไรเนี่ยอาจารย์
อันนี้
มากอาจารย์
เราน่าจะมีกรรมเยอะ
อันนี้มีคลื่นบุญแสดงว่ารักษาได้เจ้าค่ะ
ปวดตรงไหนล่ะ
คอครับ
ปวดตรงคอ ข้าแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ข้าพเจ้าอาจารย์
ข้าพเจ้าขอแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ช่วยปลดปล่อยสิ่งเลวร้ายให้เปิดแล้วที่ก็ปล่อยวางนะ สรรพสัตว์ทั้งหลายขอให้มาให้รับษาด้วยเถิดสาธุ
ทำไมสั้นจังล่ะครับ
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
ได้เจ้าค่ะ
นี่อะไรฮะ
เกือบเสยแล้วเจ้าค่ะ
นี่ไปยิงนกแสก เอาไปยิงนกแสกอาจารย์
มันเป็นของแห่งคลื่นพลังบุญ
เขาเรียกอะไรอาจารย์
ธนวย
ธนวย
ธนู
ถ้าเป็นธนูก็เป็นของที่ใช้ในการกีฬาหรือว่าใช้ยิงสัตว์ป่า
และธนวย
ธนวยเนี่ยเป็นของใช้สำหรับคลื่นพลังบุญ
ลูกน้
ำมือขยันตอด กูจะใส่สมาธิงูงี้งูงี้อยู่ข้างหูต้องลงลูกน้ำพ่อมึงลงลูกน้
ำลูกน้ำสีหมู
ไม่เจ็บเจ็บอาจารย์ครับ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ ว่าตามนะอาจารย์ครับช่วยรักษาผมหน่อยครับ
อาจารย์ครับช่วยรักษาผมหน่อยครับ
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 อาจารย์ครับช่วยรักษาผมหน่อยครับผมเจ็บคอครับ
อาจารย์ยังไม่ได้บอก
หักธนู
อันนี้แรงมากนะครับ
ผมเสียวดอกธนูครับ
อย่าไปหักไม่มีอะไรมันเป็นคลื่น หมดแล้วหมดแล้ว
ดีขึ้นไหมพี่ดีขึ้นไหม
หายไหม
ดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ถ้าหายแล้วบอกว่าอาจารย์ครับหายแล้วครับ
อาจารย์ครับหายแล้วครับ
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 สา ลอง
โอ้โห
เป็นไง
ดีคอดีฮะ
ลองหมุนนี่หมุนหมุน
มีใครจะรักษาอีกไหมเจ้าคะ
อาจารย์ครับ
ช่วยดูให้
อีกสักคนนะอาจารย์เนาะ
อยากรู้ว่าพลังบุญผมพอจะมีไหมเพื่อจะอนาคตจะได้ทำอะไรได้เจริญนะครับ
ทำธุรกิจอะไร
ก็ตอนนี้เปิดร้านยางอะครับ
เป็นยางรถอะไรรถแบบไหน
ตั้งแต่ eco car ถึงซุปเปอร์คาร์เลยครับ
eco car หรือเปล่า
ครับนั่นแหละ eco car นะครับ
eco car แล้วไปทำธุรกิจร้านแล้วพูด eco car มันคือ eco car นี่
eco car
ไม่เหมาะก็อย่าไปทำมันเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวผมตัด eco car เป็นซุปเปอร์คาร์อย่างเดียวครับ
อาจารย์ติดตรง eco car นี่แหละเราทำธุรกิจ
โอเคครับไม่เป็นไรครับผมไม่รักษา
ไม่ใช่อาจารย์ฟังอาจารย์อย่าร้านอาจารย์ดิ คือเราจะทำธุรกิจแบบนี้เวลาเราพูดจะบอกใครโฆษณาใครเนี่ยพูดให้ถูกเวลาคนอื่นถามนะไม่ใช่เอาชื่อไปสวมกับคนอื่นที่เขามีตังค์แล้วก็ไปอาศัยชื่อเสียงเขาให้อยู่รอดไม่เอานะ
ไอ้เหี้ยแล้วก็เป็นใคร
ใช่ใช่
สาธุ
อะไรแค่
เข้ามา
เข้าไปเลย
อาจารย์เลยเนี่ยอาจารย์เลย
เอาอะไรให้อาจารย์เช็คล่ะ
อยากไปเช็คในร้านว่าตรงไหนมีพลังบุญบ้างครับอุปกรณ์ในร้านของในร้านอะไรอย่างเงี้ยครับมีไหมครับเดี๋ยวเอาอุปกรณ์มาให้เช็ค
ผมมีพลังมาเลยอ่ะ
ให้ข้าวหมูกันหรือยังเนี่ย
อาจารย์ไม่ได้เสียงหมู
โอ้เสียงอาจารย์ลืมมีอะไรล่ะ
อันนี้เป็นน้ำของในร้านจะคอยมาแบบให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยครับ มีพลังไหมฮะ
ถ่ายเสร็จพากูไปเช็คไซนัสเลย กูน่าจะอักเสบแล้วนะ
อาจารย์นี่คือพลังของอาจารย์
โอ้โหนี่100 กว่ากืดเลยนะยังไม่จบเลยเนี่ย
ยิงธนูเยอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงอะไรอาจารย์ครับ
เป็นฟองๆนะอาจารย์ก็ไม่รู้ อันนี้อย่าไปกินมาเลยมันไม่มีพลังขึ้นบุญ ว่าตามนะ
ครับ
อาจารย์ครับผมให้อาจารย์นะครับ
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 สาธุ ยื่นมา
เอาใครอ้วกพี่หน่อย
พลังบุญอยู่ข้างนอก
ขอบใจมากนะ
อาจารย์ครับ
ปีให้เช็คอีกไหม
มีครับแล้วอันนี้มีพลังบุญเหลืออยู่ไหมฮะ
อันนี้ก็ไม่มีพลังคลื่นบุญนะ
อ๋องั้นทิ้งเลย
พูดตามอาจารย์ครับผมให้อีกป๋องนะครับ ว่าตามพระอาจารย์
อาจารย์ครับผมให้อีกป๋องนะครับ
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 สาธุ
อาจารย์ครับขอลูกศิษย์แจมนะครับ